จริงๆอะแต่จริงๆอะอาจจะแบบ ใจลึกๆนะใจลึกๆลึกสุดใจเลยอะ ก็อยากก็อยากอยากได้พี่น้ำหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันอะเหมือนเหมือนจะเป็นไปได้เพราะว่าใน เอ็ม วี อะ ช็อตที่มี มีป๊อปอะคือมีแค่ช็อตที่เป็นวิดีโอที่เห็นหน้าป๊อปส่วนอันที่อยู่บนรถหรืออันไหนที่ต้องถ่าย บนรถอะอันนั้นอะ เป็นคนอื่นนะไม่ใช่ป๊อป ที่แบบเป็นเนี่ยบอกไปทุกคนจะรู้สึกอินน้อยลงวะเนี่ย เผยไต่เบื้องหลัง คนที่อยู่บนรถ อ่ะบอกเลยแล้วกันไหนๆก็พูดละคือคนอยู่ที่อยู่บนรถอะไม่ใช่ป๊อป เป็นพี่สาวหนูเอง คือหนูว่าถ่ายตอนดึก แล้ววันนั้นอะมันเป็นวันที่เราไปรถโชว์กันซึ่งป๊อปก็ไปเหมือนกัน แล้วมันเหนื่อยแล้วอะคือหนูไม่อยากให้ ให้เพื่อนต้องมา ถ่ายตอนดึกอะเพราะว่าวันนั้นอะมันก็ เสร็จเกือบจะตีสามอะเออกว่าจะถึงบ้านตีสามตีสี่ ก็เลยไม่อยากให้ไม่อยากให้แบบมาลำบากอะเออก็เลย ไม่เอาป๊อปมาก็เลยถ่ายถ่ายโพลารอยด์ถ่ายสตอรี่อะไรก่อนหน้าเนี้ยตั้งแต่ตอนอยู่รถโชว์แหละ อืมก็เลย ไปขอให้พี่สาวมาช่วยแทนอืม นั่นแหละนั่นแหละ ทุกคนอย่าเพิ่งอินน้อยลงนะ <laughs> อ่าชอบซีนของ เอ็ม วี มากที่สุดเหรอ ชอบซีนท่อนฮุกค่ะจริงๆตั้งใจชอบซีนนั้นแล้วก็ตั้งใจให้มันไปอยู่ท่อนฮุกด้วย แต่จริงแต่จริงตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ซีนนั้นหรอกแต่ว่าพอดูไปดูมาแล้วรู้สึกว่าเออตรงนี้แหละต้องตรงนี้แหละเออตอนแรกคิดไว้ว่าจะเป็นซีนจับมือแล้วก็ปล่อยมือใช่ไหมแล้วนางเอกเขาก็ไปเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนั้นอ่ะเออหนูรู้สึกว่า มันแบบ มันแบบจังหวะปล่อยมือจังหวะเอามือออกแล้วแล้วเราแบบจากหงายมืออยู่คว่ำมืออะ มันมัน feel อะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรเรารู้สึกได้อะว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรอะมันแบบ มันแบบ มันแบบมีอะไรอะเออ รู้สึกตอนนั้นเล่นดีอะเราเฮ้ยทำไมมือเล่นดีอย่างนั้นนะ ทำไม <laughs> แต่ว่าฉากไหนที่เห็นหน้าคือแบบ เอาใหม่เอาใหม่แต่ฉากมือนั้นมีมีฟุตเดียวด้วยมีฟุตเดียวแล้วก็เอาเลย อืมชอบฉากนั้นแล้วแหละ แต่จริงๆอ่ะไม่ได้คิดไว้นะทุกคนว่าแบบเราจะปล่อยมือแล้วก็แบบคว่ำมือแล้วก็แบบตบอะไรเงี้ยตบตบตบแบบเขาเรียกแต่แต่เออ ไม่ได้คิดไว้แต่ว่า feel นะตอนนั้นมันรู้สึกว่าแบบต้องเป็นอย่างนั้นแหละมันต้องแบบ ต้องสื่อออกมาให้มันดูแบบ เหลือคนเดียวและเขาปล่อยมือเราไปและมือเราก็จะทำอะไรดี จะยกขึ้นมาลำก็ไม่ได้เราอะ <laughs> เออนั่นแหละก็เลยคิดว่าน่าจะ feel feel ประมาณนี้ อืมจริงๆก็คิดเยอะมาประมาณนึงว่าแบบว่า เฮ้ย เขาจะดูออกปะวะว่าแชทเนี้ยที่ส่งมามันหมายถึงใครเขาจะดูออกปะวะว่าแบบ นางเอกปล่อยมือเพื่อที่จะคุยกับคนนึง เออเขาจะดูออกปะวะว่าซีนที่เราขับรถแล้วเราเศร้าหรือเราแค่แค่ขับรถเฉยๆอะไรแบบเนี้ย เออจริงๆก็คิดหนักมามาประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละก็ออกมาเป็น เอ็ม วี ได้นะคะใครยังไม่ฟังนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนี้ไปฟังได้นะคะ